พี่น้องครับมาเบิ่งปลาโจกใหญ่ครับเมื่อกี้นี่ท่วงมันตัวใหญ่แห้งหลายแม่ค้าตกใจเลยแล้วว่าเราตกใจเลยแม่ค้า ปลาโจกใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ยใหญ่แห้งเลยปลาโจกตัวนี้ ปลาโจกจากแม่น้ำโขงบ่ครับ
โอเคค่ะ
ปลาโจกใหญ่ปลาโจกจากแม่น้ำโขงบ่ครับเนี่ย ใหญ่คักใหญ่ในไอเดียเห็นก็เลยตื่นเต้นนะแม่ค้า มันตัวใหญ่แห้งหลาย
จ้า นี่หัวมันเอาไปต้มยำ
โอ้หัวปลาโจกใหญ่เพิ่นว่าหัวต้มยำเพิ่นว่า แม่ค้าเพิ่นขายอยู่ตลาด เขาเอิ้นตลาดหยังแม่ค้าตลาดเนี่ย
ตลาดเทศบาลสาม
ตลาดเทศบาลสามบ่
ค่ะ
ตลาดใหญ่มันอยู่ไสซั่น
นี่ล่ะตลาดเทศบาลสามตลาดใหญ่
โอ้อันเดียวกันนี่บ่อ๋อตลาดสดเทศบาลสามหรือว่าตลาดใหญ่เนาะ อยู่ในเขตเมืองอุบลบ่ครับเนี่ย
ค่ะตลาดริมมูลค่ะ
ตลาดริมมูลอุบลนะครับพี่น้องครับ โอ้ปลานางก็ยางงามเลยปลาโจกนี่พี่น้องสะออนหลายตัวใหญ่แห้งพี่น้อง ปลาใหญ่แห้งอีหลีครับปลาโจก เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาโจกใหญ่ครับพี่น้องครับ